คุยข้างสตูวันนี้ที่คนลูกทุ่งนะครับ ต้องบอกว่าเป็นบทเพลงที่ไม่พูดไม่เล่าไม่คุยไม่ได้เลยครับสำหรับบทเพลงที่มีชื่อว่าคลื่นจากน้องแพรชนาครับ เป็นนักร้องที่เคยผ่านเวทีการประกวด ถ้าเกิดว่าใครได้ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่สมัยที่น้องแพรชนาได้ลงประกวด The Voice Kids นะครับในสมัยนู้น แล้วก็สะสมประสบการณ์ในการร้องเพลงจนเรียกว่าเสียงเนี่ยอิ่มตัวมากๆ และแน่นอนที่สุดบทเพลงคลื่นในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะครับที่กำลังเป็นที่ ได้รับความนิยมในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะใน TikTok นะครับ มีคนเข้าไปเล่นคลิปนี้มากกว่า 200,000 ครั้ง 200,000 คลิปที่ถือได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ในขณะที่ยอดวิวหลังบ้านนะครับแกรมมี่โกลด์ได้แจ้งพี่ท็อปมานะครับว่ายอดวิวขึ้นวันละล้าน ซึ่งไม่ง่ายเลยนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ที่ยอดวิวจะขึ้นกันขนาดนี้ แน่นอนที่สุดตอนนี้เพลงเพลงนี้นะครับกลายเป็นไวรัลที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จับตามองครับ พี่ท็อปว่าเพลงนี้ไปไปมามาจะทะลุ 100 ล้านวิวแน่ ๆ ถ้าเกิดว่าขึ้นกันเป็นแบบนี้ ภายใน 3 เดือนนี้รอติดตามครับสำหรับบทเพลงคลื่นจากแพรชนา ซึ่งแน่นอนที่สุดยังมีคนนำเอาเพลงนี้ไป cover หลายหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องชายหรือนักร้องหญิงอย่างล่าสุดนะครับโมนิก้าก็นำเพลงนี้ไป cover เป็นที่เรียบร้อย แม้กระทั่งนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่อย่างเจ๊ไก่จันจวงดวงจันทร์ก็เอาเพลงนี้ไปร้องให้แฟนๆได้ฟังกันด้วย เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ใครๆก็อยากร้อง ใครๆก็อยาก cover เพลงเขาดัง เพลงเขาดี และความหมายสุดยอดด้วยครับ คลื่นจากแพรชนา